อันนี้คือเข้าบ้านไม่ได้เลย
ครับ
อืม อืม
นายพนม งอกศิริ
งอกงอกครับงอก
งอกศิริ
หรือออสออส หก หกสิบแปดครับ
หกสิบแปดปี
ทั้งหมดท่อมันสิบสี่ลูกอะเห็นแค่นี้แจ็คมันน้ำโผล่ทีทับหรือไปยังไง ห้าเมตรสี่เมตรอยู่อยู่ สาม มัน แต่ก่อนสามสี่เอง บ้านนี้บ้านเลขที่อยู่นิคมครับ เลยเป็น ของดินเลยของทรายเลย ตอนเขาหวานแหหวานปลาตรงนั้น นี่เป็นของทรายเป็นนุ่นทรายขึ้นมาเลย เขามาทำก่อนอันนี้ก็ว่าจะมาทำเสาเสริมมันก็
อืม
หัวฝนมา ซอกไปอีกหัวมันขาด
เออลุงลองขับไปเลยครับขับไปเลยก็ได้ครับไปเลย
หัวหัวมันล่ม
เออ
อู้มาแรงมากเลยครับ
เคยเจออย่างงี้ไหม
ผมอยู่มานี่สามสิบกว่าปีไม่เคยเห็นแบบนี้สักที
อืมจนเราเข้าออกไม่ได้แล้ว
ออกก็ออกไม่ได้ผมต้องไป
บ้านนิคม
นู่นไปเอาไม้ไปทำสะพานพอได้
เออตำบลสังขาคือเขานะ
พอได้ข้าม
พอได้ข้ามไป
หมู่สิบ
ปกติคือดีคือเราจะต้องเข้าออกตรงนี้
หมู่สิบเอ็ดอยู่ซอย
ครับเขาออกตรงนี้เลยครับ
เออซอยเลยซอยสามวัดไป
โห
เพราะว่ามัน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 
ผม
มันไปไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องทำ
ทีนี้แต่ก่อนนี่แต่นี่ก็กำนันเกกกำนันเก
หาทางแก้ไขออกทางอื่นก่อน
มันแรงมากเลยใช่ไหมตอนน้ำมา
กกำนันอายุถือว่าเนี่ย
ครับ
เป็นนายก
มันไม่ใช่
อืม
ที่นี่แต่ก่อนนี่
ว่ามันมา ค่อยไหลลิดลิดลิดมาเด้
แกเป็นหนุ่มหน่อย
คล้ายๆว่ามันบุ้มมาทีเดียวเลยน่ะ
พวกวัยรุ่น
อืม
ต่อแก
เราก็ ที่แรกก็
ทับนาใหม่เด้
ก็ยังเหลือ
เองเอาไปส่งโรงพยาบาลถามแกเด้อ
พอข้ามได้อยู่ พอรอบสองไปเลย
สนิทกันมาตั้งแต่หนุ่มเด้
ครับ
ครับ
ตอนนี้อยากให้เขาแก้ไขให้เร็วๆไหมนี่
เออทีนี้เองก็พอส่งโรงพยาบาลเองก็โทรหาน้องชายอ่ะก็พอ
ก็อยากให้แก้ไขให้เร็วๆนะครับเพราะว่ามันจะได้เข้าออกสะดวกจักหน่อยนึง
ครับ
ผมก็ขนยาให้งัวให้ควายบางทีใส่มาหลายก็ไม่ได้ไม่
ครับ
สนิทกันเท่าทุกวันนี้เนี่ย
กล้าข้ามสะพานอ่ะสะพานมันกับสะพานไม้นะครับมันคือว่ามัน
ครับ
ผมไปเด้อครับเด้อ
ครับครับขอบคุณมาก
ครับครับ
ลำบากกันเนาะ
โอ้ลำบากครับพูดถึงว่าลำบากไหมมันก็อยู่กันสามครอบครัวนะครับ
ครับ